คุมกำเนิดนะคะ มันคือยาฮอร์โมน สำหรับสาว trans นะคะ สาว transgender นะคะ คืออ่าก็คือเป็นสาวประเภทสองที่ผ่าผ่าตัดแปลงเพศนะคะ คือ แล้วทีเนี้ยคือแบบว่า เราจะต้องกินฮอร์โมนตลอดนะ อืม คือถ้าเราไม่กินฮอร์โมนเหมือนหนูอะหนูแบบกินกินหยุดหยุดกินกินหยุดหยุดเดี๋ยวถ้าหนูมีโอกาสนะหนูจะบินไปกรุงเทพ แล้วหนูจะไปเช็คฮอร์โมนนะคะ เราจะต้อง take ฮอร์โมนให้ถึง ไม่งั้นน่ะ สมองเรามันจะสั่งการสั่งการแบบช้านะ สมองหนูช้าลงจากแต่ก่อนน่ะ หนูยังไม่แปลงเพศใช่ไหม สมองหนูมันก็จะช้าอยู่หนึ่ง step แต่พอเราผ่าตัดแปลงเพศมาได้สี่ปี สมองหนูช้าลงสี่ step คือหนูกินฮอร์โมนบ้าง ไม่กินฮอร์โมนบ้างอะ่ะ มันมันมีผลนะ เออ คือแบบ คือบางทีแบบคนด่าเราอะ่ะ เขาด่าเราแล้วอะ่ะ เราจะคิดได้อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งว่า เอ้าเขาด่าฉันนี่หว่าอะไรเงี้ย เราจะต้องกินนะคะ เราจะต้องกินฮอร์โมนนะคะสำหรับสาว trans นะคะ จริงๆ